งามๆนี่เมียเจ้า อ่าพี่น้องผม อืมเอาไปรอด เอา จี้ปลากินข้าวปลาพี่น้องจี้ปลากินข้าวปลาเนาะพี่น้องเนาะอืม เอาให้เสี้ยนเพิ่น คันสุกเอาไปพี่หน้ากันเอารอด เออแม่นเราแม่นเราบวกแนวนี่ แก้ว อืมเขาสิพากันกินข้าวพี่น้อง เขาสิพากันกินข้าวมีตำบักฮวงมีจี้ปลาอีหยังเราอยู่ในห้อนั่น บ่เขาสิพากันกินข้าวปลาเขาสิพากันกินข้าวปลาพี่น้องนั่นล่ะอยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเองโลด โอ้ยเหลือแต่กูไหวโกเมียดเนาะ
ย่ำจี้มันกินอะไร
อืม อืม
แซ่บตั้งหาก
บ่ดิจี้บ่แซ่บดิมียิ่งมียาเขากิน
เอา เอาแล้วไม่เจ้าดิ
อืม เอาไปโลดไปว่างไปผ้านั่นโลด
เอาไปพุ่นน้ำจานหนึ่งเอาไปพุ่น
อืม เจ๊นุ้ย อืม เอาพากันกินพากันกิน กินข้าวปลาพี่น้องผม
พี่น้องครับผม
อืม
ไปอยู่ข้าครับ
กินข้าวปลา น้ำกันแซ่บๆเบิ่งเด้อเหียบได้สูงมาเอา อีหยังนี่
บ่เอาบ่เข้า
เอาข้าวเหนียวบ่นี่ยัน
เออ
โอ้ ว่าแม่นโรตี มันที่พ่อกินบ่ล่ะมื้อเจ้าบ่ที่เป็นพานในบ่าวดีนั่นน่ะโอ้มีกองอยู่เอาเอา อืมมีกองอยู่อืม
ดีไม่ต้องห่วงแล้ว
อืม อืม อืม
ผู้เบา
บ่ถ่ายเอาคลิปบ่ อืม
ย่างอ้ายย่าง
เอาเพียงไปเพิ่นอีกข้างนึงก็ได้แล้วตัวน่ะคันเหยียบน้ำบวก
โอเค ได้แล้วอ้าย
อืมไอ้จักข้าง เสี้ยนแหเฮาก็ยังสี่แล้วพี่น้อง อืม อืมมามา เอาเข้าเข้าเข้า อืม อย่าฝ้าวเทเราอีกเด้อกู อย่าฝ้าวกินอีก เออกำปั้นข่อยดึกเอาดิ อืม เอาเสี้ยนเพิ่นลุกกินข้าวพี่น้องเอาเป็ดป่าบ่นั่นพี่น้องบ้านนี่ แม่มึงมีฮอดเป็ดป่า ไปยังไดบ่าวคำได้บ่ เอาเอาตึกเรื่อยๆทีมงานเจ้าบ่ทีมงานเจ้าบ่หลับอยู่แล้ว คันบ่ได้บ่ยอม อืม
ลีลา
อืม
เอาท่านนะโบครับห้อมปีปลาครับ
อืม
มาได้
เป็ดปลาเป็ดปลา
สองร้อยเขา
นะ เออเอออยู่หันก็มีกินรวดกินข้าวง่ายกับโกมิดอิ่มแล้ว
อันใดอันนี้บ่ หาปลาอยู่มันยังไม่มีปลาค่ะ มันมีแต่อันนี้
ไหนทำไมของเจ๊มันมี
เอา
เอ ไอ เอส
ต้องไปแบ่งเอามันคนละสองเหียบเดียวลงคุณ
ไปไปไป
ไปไปพุ่นจะมาแยกกินเฮ็ดนี่หยัง เออ
กินอยู่พุ่นละ ย่านได้ได้กินน้ำ
อืมกินข้าวปลาของแท้พี่น้อง
เอาก็บ่คิดว่าทางนี้สิอยากน้ำทางนั้นได้บ่ อ่าทางนี้ก็มี
อืม
ทางนั้นเจ้ามาสู้ทางนี้กินแล้ว
ปากอยู่เด้อเว้ย
อืม
มีบังม่วงมีแจ่วบ่
นี่อย่าเฝ้าอิ่มเลยอย่าเฝ้าอิ่มเด้อเขาปิ้งอยู่เด้
ทางนี้ก็อยากน้ำทางนั้นอยู่เด้
กินครับกิน อืม
ถอดหมวกแล้ว
เอามาแล้วของแท้ของแท้ เอาแบบนี้ เราจำได้อีกชีวิต อืม อืม
ทางเพิ่นกับลูกทุ่ง
แต่หีบแล้วมันสูงเขาก็บ่เอามากินไปเรื่อยๆ อืม
กินเด้อพากันนั่งเล่นอยู่หั่นเด้อทางนี้กินเบิดก่อนเด้อ
ป้าในเรากินบ่เป็นดอกจี้ปลาแล้วมักสีกปลาแดกตัว สีกปลาแดกเราก็พ่อเราดิ
ไปอามาก็เลยสิได้กินแต่ปลาแดกด้วย
นี่เราเราเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่ก็ได้กินปลาแดกจ้ำสีกปลาเปลือเราตำหุ่งเราไม่สิอ่อนซ่อน
ว่าสิคุยคักๆอยู่ก็บ่ได้กินแล้วเนาะบัด
ว่า
อืม
กินแต่ปลาแดก
แล้ว
กูดักไว้แล้วดิ ได้เรียเอากินสันน่ะว่ามีก็บอกคนเฮาถึงแหบ้านนี่ว่ากินปลาสิไปกินหยังพี่น้อง ต้องเข้าใจ <laughs> ว้ย คันคันแม่นพ่อใหญ่จันเชียนลิ้นเลียดบ่คันบอกว่าเราบ่มักได้นี่เราบ่กินเลย ได้บ่ ฮะ กินได้บ่
เขากล้อง
ฮะ บ่เห็นตอนกิน
ซื้อปลาคือหอนแต่ว่าสิถือปลา
มันกินได้อีหลีบ่เห็นกับหยัง
ลูกหันไปเหันมาไอ้ดีหันไป
ข่อยบ่อยากให้ผู้ใดตัวได้ ถ่ายเลยถ่ายเลยเอา เอา
อ้า
อืม
ฮอน ฮอน
แนมกล้องเด้อ
เอามันฮอน
เอาเอาเอาถ่ายมาถ่ายมา
เอาเถอะ
อืม
หนึ่งสองสาม โอเค
โอ้ยลูกเดียว
เอ้ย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 
สวย
อีหยังว่ายอดอะล่างก็ยอดอะล่างผ่านในผ้ากิน ขันข่อยเบียโทษผ่านในเด้อ
เอาผ่านในกินหลายหยอดแล้วนี่
โอ้ย
เบิ่ง
บ่าวมี เบิ่งนี่ผ่านในกินจน
ผ้ากูกินกู
แมนอยู่บ่
ละเลียดนี่
กูกินได้ก็แล้วกันนะจักแล้วเท่า คันตายเจ้าก็แจ้งตำรวจจับผ่านในนี่เด้อ
ตายก็บ่ได้ทำมันบาเฮ็ดจังไดล่ะ
โอ้กินได้อยู่
พวกเขาเล่นให้โลกก็สิได้เล่นตัว เขาเจ้าแฮงบ่มีเวียก
แต่ว่าอันนี้กินได้อีหลีดิบ่าวพี่หยอด
ยอดสังก็อยู่อันยอดอะล่างนี่เขาก็กินทีแรกในชีวิตเงาคุณแม่กินข้าว
ผ่านในกินอยู่ยายสามมา
เอามามาแม่
อืม
กินเขายายสาม
มามาเข้ามา
เอา
ฮะ
ยายสาม
ความอำนวยการเด้อความอำนวยการความอำนวยการ
เขามากินน้ำกันนี่
อืม
กินโหลดว่าจะอยาก
ยังจะเตียวปลาบ่แม่
มากินมากิน
แต่อยู่นู่นก็
กระเป๋าดำน่ะของเจ้าบ่ไปเอาในเด้อ
อืม
เจ้าลืมไว้บ่มือไปหนวด
จูบปลา อืม เขาว่าได้ที่บวกมันสิได้กินปิ้งปลาสองหีบนี่ อืม ซาแตะผู้ห้องแจ๊กแจ๊กอยู่หันที่ไปได้หัวซาอีหยังแม่นบ่บอกดึกเอาซะเนาะโกมิดเนี่ย
บักได้ลังไฟ
อ่า
อันที่บ่มีเมียก็
อืม อืม อืม
ความดีแต่ละคนบักได้รังไฟหาเพิ่น
ความ
แม่นบ่ซั่น
อืมความดีแต่ละคนบ่คือกัน
มากินแล้วมันบ่ดีเลยหน่อย
เอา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 
ยายสำอ่ะ
ฮัลโหล
กินเอายาย
ปลาช็อกโกแลต
เดี๋ยว แบบนี้ได้ตามหลักไป เดี๋ยวบ้าดีเราก็กินคือเก่าหั่นล่ะ
เล็บ
อืมเอา
ลวกพักไปในตัว อันอยู่ช่วยมุ่นพุ่นแล้ว
อืม กินกิน
อันฝ้ายล้างโลตาต้องมามันต้องจองเด้ร้านเนี่ย
แม่นครับแม่แม่ พูดละสามโลร้อยเขาว่าคือว่าสามโลร้อยว่าสันไปเอาเด้อ
ยังบ่อะไรเนี่ย
ฮะ
หมดแล้วบ่
อืมนี่ละปลา
ประมาณก็สั่งไว้สองโลเด้อร้อยหนึ่งละฮะ
เอ้ยสั่งไว้กัน
เออบ่อัน
บ่มีก็บ่ได้ให้ละ
มีต่างๆ
มียังสิ
เดี๋ยวข่อยสิส่งให้ดอก
ขายกี่ครั้งมาปลาบ้านเขาเนาะ
อืม
มันมีแต่ปลาขาวเหรอแม่มีอยู่แต่ว่ามัน ยังไงแท้มาตัวใหญ่นี่ซ้ำนี่แม่
พ่อเย่พ่อเย่นั่นขายข่อยหกสิบบาทมันห้อมที่มันไปขายสามโลร้อยก็น่าว่าซั่นโอ้ไม่ขี่ใส่หัวใจกันเถอะวะ
เอาเดี๋ยวข่อยไปส่งแล้ว อืมเดี๋ยวไปส่งแล้วเอง
ผู้ใดก่อน
ย่าเลย
โอ้ แม่แรกแล้วอยากได้
บ่ยากบ่ยากขันย่าแล้วเดี๋ยวข่อยไปส่งเอง
แรกบ่อย่างฮะ
นี่นี่เงินเราให้เอา
เอาสองโลบ่
สองโล
เออเอากันเอาจะเอาเอาบ่ด้วยว่าซั่น
อืมอืม ได้
เออเอาไปให้เอาเด้อ
ครับครับ
ปลาตัวน้อยๆกับไข่บ่ผ่านไหน
เป็นตาช่างหรือบ่ยอดเอาล่าง
ก็บ่กินอีกแล้ว เพิ่งจะมักจะเอาหรอก
จังได๋สมๆคมๆฝาดๆมันเป็นจังได๋ซั่นดอก
ฮะ มันเป็นจังไดถึงบ่หรอกก็ได้
มันยังพอสองโลเลย
อันอันอันมื้อแรกเอ้ยหมอมื้อแรกเฮาไปอยู่บ่หมอ
ไปเทละเที่ยว
จักน้ำมือแล้วมึงสิพากูไปใส่สักเดียว
จักเดี๋ยวหามันมึงว่ากูหยุดกูหยุด มึงว่าไปก็ยังบอกกูแล้วว่าหยุด
หยุดแล้ว
ให้นอนน้ำเมียนเนี่ย
ไปเอาบักอันนี้อ้ามึง
ไปก็สั่ง
โอ้
ไปก็ยังว่า
มึงหยุดว่ะมึงอย่าลอยนะมึง
เมื่อนี้ตกเบิกเมียก็ยังว่าห่วย
ระดาษง่ายให้ระดาษว่าล่ะ
เมื่อทั้งไงทั้งว่ารวมแม่นแต่กันรวด
เอ้ย
ผูกแอลแม่นแต่กัน
อันสั้นปันหุ่น
ไว้บ่ก็นั่นเจียวบลัดนะ
บ่ว่าเรื่อง
มาจนเอาแล้วน่ะล่ะ
เอ้ย
เออ
ดีที่กันทุกคนล่ะ
ก็จังว่าล่ะจะว่ามักคักแต่ว่ามักจนเอา
ก็บ่ทอจ้อยละ เจเจจ้อย
มันมันสิเอาเอง
คันบ่มักอายบ่เว้าคันบ่เอาอายบ่ว่ารับฟ้าบ้าก็ได้ไฟใหม่สิรับเอา
นั่นแน่
อัน
อะไรนี่
กินได้ก็กินได้
ปลามันหอน
เจ้าของจะเจ็บ
คันว่าปรารถนาหอยน้ำห้อยคู่บานยางดิพี่น้องปรารถนายาน้ำน้ำเจ้าอยู่คู่ยามดิพี่น้อง อืม
แกตำห้องยังไง
อืมจับผักตัว
กินนี่เจ้าว่าขอเพิ่น
เอา
ปลาแท้
ยอดบักความก็มีดีบ้ามียอดบักความสิกระจายดีบ้ามีบัดเอาเอ้ยบ้ามีเอากูเนี่ย
เอาก็สิเป็นบ้ากินใบไม้ไปทั่วไปที่ มา
บ้ามี ทดลองยายก้อนก็ได้ความกันน่ะ
อืม
อันแดนน้ำน้ำนั่นแดนอันนึงนะนี่นี่อันนึงตำบักหุ่ง
ยอด ใบความขี่กระต่ายผ่านในผ้ากินกัดเป็นหยังกับโทษผ่านใน
ว่า
กินน้ำได้คือกันบ้ามี
มันบ่ โอ้ยความใจกินอยู่หน่อย
โอ้
ย่างเลยเราก็กินอยู่เฮียน
ฮะ งานนี้บ่ยัง
เดี๋ยวสิรวมยารุ่นให้ดอก เดี๋ยวสิ
มันบ้าไปแล้วแนวนี่
อ่านประวัติ
กูเห็นแต่หัวแต่ห้วยเดือกิน
เสียรุ่นให้
โอ้ยอ่านประวัติซะเลยบุเนาะ
บ่ว่าดอก บ่ว่าดอกว่า
สิ้นอายุไขยอดกินยอด
ย่างย่างเนาะ
ยอดกินยอดอันบักความสิกระจาย
อยากได้ตัวใหญ่ๆเด้กับหัวไหม
ใจกินได้
สิเอาแต่หัวมันไปต้มไหม
อันนี้โคกอันนี้โคก
กลาง กลางมันหลาย
อันนี้โคกเสือ
มันบ่
แม่น
โคกเยเมา
มาจักเลี้ยว
อันนี้โคกยายบน
มันก็จะไปเฮ็ดอิหยังเราอยู่บ่
ยายบุญตำ
เดี๋ยว
กินแบบโง่ไปทั่วบ่ได้เฮ็ดหยังผู้ใดบัดโง่คนละเรื่อง ไปครับผมพี่น้องครับผม
กุ้มเขายัง
ไปไปไป
เฮ็ดอิหยังกัน
ปอบมีดมันนํเอา
เฮ็ดอิหยังเราไปเก็บเฮ็ดรัดเราอยู่เหรอเพื่อนญาติเราอยู่บ่
ไอ้นี่นี่ นี่เขาเอาขึ้นเด้อ หาโมงโมงโมงนี่โอ้ยบ่กินเขาดอก
พี่ก็มีเขา ผ้านี่ก็มีปลา มามากิน
เรานี่บ่กูกินปลาปิ้งอยู่กูกินอยู่
การหมอแม่นเลยเด้อมันแรง
เอากินข้าวปลาครับผมมาปลาดอก
บ่สิไปเตะเฮ็ดว่ะ ลุกไป พี่บอกเอาไปไหม เอาไปรวมมันสุกแล้วลาปลาเนี่ยมีแต่มันสีแห้งทิม
แล้วปลา
มาตรฐานมาตรฐาน
ที่ที่ไปสันครับผม
อืม
ปลาขาวนะครับผม
มาตรฐานผิดบวก มันสีค่าคำเขาเจ้านะคอยว่ามันสุกอยู่
ทหารอากาศที่อุ้มคนลงน้ำ
อืม
กินลงเลย
มา เปียงนี่ผู้ใดบ่กินนี่ขอโทษ เบิ่งอ้ำอ้ำอ้ำขวาทางเขาเปียงปลางามๆเนี่ย
จักบ่แพนเขาน่ะ
เอาเอาไป
เนี่ยอ่ะ เนี่ยอ่ะ
เอาบ้าวเดียวเข้าไป ไปพาดเป็นหีบรถเป็นหยังเลยอ่ะ
อืมบ่นั่น
เอา
ไปทางคนมีกินมาเลยเอามาเนี่ยมันเนี่ยนะ
โอ้ยเขาจะเย็บไปเองขันกินมีว่างตัวสองตัวกับพ่อดีอยู่พุ่น มาเอาความสุขตัวมาเอาความสุขทางใจ คือ ตัวเขาก็กินไปแน่ อืมบรรยากาศ <coughs> รอบสาพื้นละสองร้อยเด้อพี่น้องเด้อแหพื้นละสองร้อย
อันนี้ที่เปลี่ยนกินก็ดีเลย
แหพื้นละสองร้อย
นี่เฮ็ดให้กินดี
อย่าทิ่มเด้อเหียบบวกเขาสิได้จี้อีกนี่คือว่าจูไว้ไฟเฮา
บ่มีเพชรพญาธรบ่ได้
หาโมงแรงพุ่นดิ มันกินคือเก่าล่ะบ้าวดีมันสิเป็นแหล่ๆคันให้น้องอ้ำเฮ็ดมันสิแหล่ เออคันให้ทิดบวกเฮ็ดน่ะมันสีขาวมันสีนวลจังซั่นล่ะเออ
เอฟซีบ้าวมีมากินข้าวปลาน้ำกันเด้อ
อืม เอา
ปลาสดๆขึ้นจากน้องดินอยู่ต่ำๆอยู่
กินแบบว่าช็อกโกแลตเฮา
อืม เอาเจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้แซ่บๆพี่น้อง บ่อึดปลานี่ล่ะคันมาหากินปลามันก็ได้กินปลาพี่น้องผมอืมคันไปหากินเราคันไปหากินเราพุ่นยกเราท่าน ดึกเอาแม่นั่นน่ะ โอ้ยกูก็ยอมแก้วมันมีอยู่แม่กู
อันมันบ่ทันใครวะ
โอ้ยกูก็ยอมดอกเว้ยไปไปออกเอาออกแก้วมีอยู่ไหม
มาละ